ท่านอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับท่านพลโทภราดรพัฒนาถาบุตรครับสวัสดีครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับเรามักจะได้ยินคำว่าแรงงานไทยคนไทยเนี่ยไม่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของของความขัดแย้งแต่ก็จะมีบางรายงานบางตำราบอกว่ามันก็อาจจะมีความรู้สึกนะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยแรงงานทั่วไปในอิสราเอลก็จะใช้คนคนปาเลสไตน์คนฮามาสคนอะไรแบบนี้ทำเราก็เหมือนกับไปแย่งงานเขาเนี่ยต้องสองสามหมื่นคนเนี่ย
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
จริงๆแล้วเราเราเราไม่เกี่ยวข้องอะไรกับความรู้สึกของฮามาสเลยหรือมันมีความรู้สึกอะไรตรงนี้ด้วยหรือเปล่า
อันเนี้ย มันฟังขึ้นเลยนะครับ ถ้าเราไล่ประวัติศาสตร์มาแล้วรับฟังข่าวสารมาตลอดเนี่ย ไอ้ความรู้สึกของพื้นที่ที่ไปติดฉนวนกาซาเนี่ย
อืม
ความรู้สึกของ ปาเลสไตน์ฉนวนกาซาเนี่ย
อืม
เขาว่าพื้นที่เนี้ยมันของเขา
อืม
ตอนนี้ปัญหาก็คือว่าคนไทยพอไปทำงานในพื้นที่
อืม
มันก็เข้าหนึ่งละเท่ากับมาทำงานในพื้นที่ของเขา
อืม อืม
สอง ก็ต้องผนวกกันไปด้วยเลย คือการแย่งงาน
อืม
ฉะนั้นตรงนี้เป็นเหตุผลและเป็นความรู้สึกที่เป็นอย่างนั้นมานานนะ
เขาอาจจะไม่ได้มองว่าเราเป็นคู่ขัดแย้งโดยตรงแต่เราเนี่ยเป็นลูกจ้างของคนที่มาแย่งงานเขาด้วยเออ
ใช่ใช่ อ่ะถูกต้องนั่นแหละความรู้สึกเป็นอย่างนั้น และขณะเดียวกันเนี่ยไอ้ที่ปฏิบัติมาเนี่ยเหมือนข่าวสารที่เราได้รับเนี่ย บางครั้งทางอิสราเอลนายจ้างเองเนี่ยก็ให้ลูกจ้างไทยเนี่ยเหมือนไปแต่งเครื่องแบบทางทหารด้วย
อืม
มันก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกว่า
อืม
เอ๊ะ ไอ้ที่มาทำตรงนี้เอาละทำงานก็ทำงานด้วย แต่มันมีภารกิจแฝงด้วยหรือเปล่า เป็นส่วนระวังป้องกัน
อื
เป็นส่วนมาพิสูจน์ทราบในพื้นที่อะไรของเขาหรือไม่แต่ไอ้
มอืมอืม อืม
อะไรครับว่า ความรู้สึกเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามาทำงานบนพื้นที่เขาอะ แล้วก็แย่ง
อืม
งานก็ทำอยู่แล้ว
อืมไม่ใช่จะไม่มีอะไรเลยมันมีเชื้ออยู่นะ
ฉะนั้นตรงเนี้ย ไม่ใช่จะไม่มีอันนี้ชัดเจน เพราะไม่งั้นเนี่ย
อืม
ตอนคนไทยถูกจับไปเนี่ย
อืม
ตอนประกาศครั้งแรกเนี่ยเขาบอกเราเป็นเฉลยศึกนะ
ก่อนที่จะบอกว่าเป็นเกสนะ
ไม่ใช่เป็นตัวประกันอ่าใช่
ครับ
แสดงว่ามันจะต้องมีความรู้สึกหรือแน่นอนฝ่ายปฏิบัติการทหารของเขาเนี่ย
อืม
มันถูกสั่งสมไว้ว่าเฮ้ย เข้าไปแทรกซึมเข้าไปแล้วต้องจัดการจับไอ้นั่นเป็นทหารฝั่งตรงข้าม
อืม ครับ
อันเนี้ยแต่ตอนเนี้ยพอบรรยากาศผ่านมาระดับตรงนี้รู้สึกดูดูดีขึ้น
อืม
จากการที่รัฐบาลสื่อสารปฏิบัติการข่าวสารและร่วมกันทั้งทุกฝ่ายทุกประเทศอ่ะ ก็มองว่าไอ้คนที่ถูกจับไปน่ะ เป็นตัวประกันทั้งนั้น และความรู้สึกตรงนี้ทำให้รู้สึกดีขึ้น
อืม หลายฝ่ายมีความพยายามในการที่จะขออิสราเอลหยุดหรือว่ายั้งอยู่บ้างเพื่อที่จะช่วยทางมนุษยธรรม
ครับ ครับ ใช่ครับ
แต่ดูเหมือนว่าไม่ผ่อนน่ะเพราะว่าเบนจามินเนทันยาฮูก็บอกว่ายังไงก็ต้องเข้าสู่เฟสสองเฟสแรกเป็นเป็นเป็นยิงอาวุธยาวเฟสนี้เป็นรถถังแล้วก็เป็นเป็นเป็นเอ่อ
ใช่เพราะหลักยุทธการทางทหาร ใช่ครับ อ่านั่นแหละครับเขาเรียก กวาดล้างละเรียกว่าทาง
กวาดล้างเข้าไป
พื้นที่ละใช่ทางยุทธวิธีละและขณะเดียวกันเราจะเห็นชัดนะตอนครั้งแรกเนี่ยแม้กระทั่งไอ้ช่องทางด่านราฟาที่จะเป็นมนุษยธรรมเนี่ยเขายังไม่ให้เข้าเลยนะ
ยุทธวิธีครับ อืม บอมบอมด้วย
พอมันกดไว้นานเนี่ยไอ้สภาพอาหารการกินที่ขนไปที่ขาดแคลนไฟฟ้าอะไรต่างๆมันก็เลยไปเกิดการชุลมุนในเรื่องคลังอาหารอีก ซึ่งตรงนี้ จะยิ่งเกิดความยุ่งยากเพราะว่าไอ้ที่อยู่ตรงนี้ก็ชุลมุนอยู่แล้ว
ครับ
และผู้อพยพไอ้ที่ต้องดันไปเหนือที่จะต้องไล่ลงมาใต้เพื่อมาชนกับอียิปต์เนี่ยฉะนั้นคนที่ผะอืดผะอมที่สุดคืออียิปต์เพราะที่ช่องผ่านน่ะจะรับไว้ก็รับไม่ไหวโอ้โหคนเป็นล้านจะดันไปก็
อืม
<laughs> ไม่มีพลังพอไอ้ฝ่ายที่จะเข้ามาช่วยทางสหประชาชาติทั้งหลายก็ต้องมาช่องนี้ทุกคนก็จะมาสุมอยู่ในพื้นที่ทางตอนใต้ของฉนวนกาซาเนี่ยครับ
ครับ ครับอาจารย์ครับรอบนี้มันจะจบยังไงแบบไหนเอามองมองระยะกลางก่อนเพราะว่าอิสราเอลเคยเข้าไป ลุยกาซาแล้วก็ถอยมาแล้วเขาเขาลุยได้แหละแต่คราวนี้คือฮามาสก็แข็งแรงมากขึ้นขณะเดียวกันทางอิสราเอลก็ดูเหมือนว่ามีพี่กันมายืนอยู่ด้วยแต่ก็ดูเหมือนว่าไม่ค่อยเชื่อเพราะเหมือนเขาโดนเหยียบหัวใจมากๆในเคสแบบนี้เนี่ย
ครับ ครับ
อิสราเอลจะดันจนสุดไหมท่านภราดรครับของเราเนี่ยเราเราช้าไปไหมครับในการที่จะใช้เมื่อก่อนช่วงแรกๆเราเห็นใช้ใช้ปีกต่างประเทศเป็นการเดินหน้าในการเจรจาช่วยเหลือคนไทยเป็นหลักก็มีการพูดถึงว่าทำไมไม่ใช้หน่วยความมั่นคงหรืออะไรพวกต่างๆเหล่านี้เนี่ยณวันนี้เราช้าไปไหมหรือว่าเป็นสิ่งที่ก็ถูกที่ถูกเวลาหรือว่าทำได้เต็มที่ก็คือประมาณนี้
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ จริงๆเนี่ยเราน่าจะเร็วและเกิด Impact มากกว่านี้
ตั้งแต่ช่วงแรก
ความตั้งใจเราเนี่ยใช้ได้
อืม
นะของท่านผู้นำแล้วก็ ท่านรัฐมนตรีหรืออะไรที่เกี่ยวข้อง
อืม
แต่การจัดการให้มันเกิดรูปแบบสร้างความมั่นใจกับประชาชนแล้วก็ ที่จะต้องไปสื่อสารอยู่ส่วนหน้าเนี่ยไอการจัดการตรงนี้เราช้าไปนิดนึง
อืม อืม
แต่ณตอนนี้ก็ใกล้เข้ารูปเข้ารอยแต่จริงๆแล้วถ้าจะเข้ารูปเข้ารอยเนี่ยมันต้องมีศูนย์อำนวยการร่วมปฏิบัติการชัดเจน
อืม อืม
ที่อยู่ที่ประเทศไทยนี่แหละและส่วนหน้าตอนนี้มันต้องลุกคืบไประดับต้องเป็น ระดับตัวแทนท่านนายกแล้วนะเพราะการไปพูดคุยระดับผู้นำของกาตาร์ก็ตาม
อืม อืมอืม
ผู้นำของอียิปต์ก็ตามเนี่ยมันต้องระดับตัวแทนระดับเพราะเราเห็นชัดเจนเลยไง
มันต้อง yes ได้เนาะ ครับ
ขนาดสหรัฐนี่ประธานาธิบดีสหรัฐเลยนะ
อืม
คุยกับผู้นำกาตาร์
อืม
และตรงนี้มันชัดเจนเพราะว่า กาตาร์เป็นเป็นจุดหลักเลยเพราะว่าผู้นำของทางฮามาสอะไรก็ต้องตรงนี้แต่แน่นอนอียิปต์ต้องเกี่ยวข้องด้วยเพราะจะออกมาจะออกมาตรงนี้สถานการณ์ที่กดมาตรงนี้ที่ปฏิบัติการภาคพื้นเนี่ยยากที่จะออกมาทางพื้นที่ปกติที่รัฐบาลกังวลฮะเพราะตอนนี้พอมันเกิดการเคลื่อนแบบนี้ไอ้คนที่อยู่ในพื้นที่ตอนหลังเนี่ยจะออกมาจะไปไหนก็ยากสนามบินก็อาจจะปิดพื้นภาคพื้นก็ปิดแล้วมันจะมีข้อจำกัดรัฐบาลถึงเร่งรัดและบอกพี่น้องประชาชนว่ายังไงต้องรีบออกทั้งนั้นเลยครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการปฏิบัติการของอิสราเอลเนี่ยเขาก็ต้องกดไว้อย่างนี้แหละทั้งบอมทั้ง
อืม ครับ อืม อืม
ที่จะเริ่มกวาดแต่ก็จะมีปัจจัยที่เขายังยึดอยู่นะในการพิจารณาทำการยึดเนี่ย หนึ่งเนี่ยข้อหนึ่งเนี่ยคือมนุษยธรรม
อืม
เขายังคำนึงอยู่ไม่ใช่ไม่คำนึงสอง งานข่าวกรองเขาเนี่ยเขาต้องเพิ่มความมั่นใจเฉียบขาดแน่เพราะว่าการปฏิบัติการมันไม่ใช่พื้นที่ที่เห็นเห็นละมันลงไปข้างล่างฉะนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาก็จะต้องเสียเวลาในการ
อืม
เข้มข้นข่าวกรองเน้นมนุษยธรรม และสามสี่นี่ปฏิเสธไม่ได้นะเขาต้องหันดูกองหลังเหมือนกัน
อืม
คือประเทศมหาอำนาจที่จะหนุนเขาประเทศมหาอำนาจที่จะหนุนฮามาสแบบที่อาจารย์ว่าเนี่ยอย่างน้อยกระสุนอ่ะเพราะการรบมันมีแต่การหมดออกไป
ครับ
ฮามาสก็ถือว่ามีสูงนะระดับหนึ่งเจ็ดสิบแปดสิบแต่แน่นอนมีจากเกาหลีเหนือมาจากอิหร่านมาฉะนั้นจริงๆเนี่ยไม่ว่าฝ่ายไหนน่ะต้องหันข้างหลังเหมือนกันฉะนั้นตรงเนี้ยอ่ามันก็เลยแบบ
ฝ่ายฝ่าย ฝ่ายหนึ่งก็มีเรืออเมริกันมาคุมเชิงให้สองกอง
อันนี้ชัดเจนเลยเพราะว่า
อีกฝ่ายหนึ่งเรือจีนก็เคลื่อนมาด้วยแม้ว่าจะไม่เท่ากันแต่ก็มาคุมไว้ให้
อ่ะถูกต้องเลย เข้ามากันถูกต้องใช่ ใช่ไหมแล้วห่วงหน้าพะวงหลังไงเพราะการยิงจากซีเรียเข้ามาก็ได้
อืม อืม
อาวุธนำวิถีอเมริกันก็ต้องที่มีฐานทัพอยู่ก็ซัดทั้งนั้นเห็นไหมมันจะฉะนั้นมันจะสัมพันธ์กันหมดฉะนั้นเราจะบอกว่าอิสราเอลเนี่ยถึงแม้จะ
อืม
มีเป้าหมายความมุ่งหมายจะปฏิบัติการยังไงเนี่ย
พลานุภาพอาจจะเหนือกว่า
แต่พลานุภาพอันนี้มันก็ต้อง ได้รับไฟเขียวเจือสมซึ่งกันและกัน
ครับ
เพราะว่าการลากยาวเนี่ยและจากไอ้ยุทธบริเวณกับพื้นที่ปฏิบัติการเนี่ยมันต้องลากยาวอยู่แล้วเพราะมันไปอยู่ข้างใต้ดิน
อืม อืม
ฉะนั้นตรงนี้มันมีแต่ค่าใช้จ่าย มีแต่รายจ่ายฉะนั้นจริงๆเนี่ยถ้าไม่มีกองหนุนที่ดีเนี่ยมันแย่ด้วยกันทั้งคู่ครับ
ครับ ใต้ดินเป็นยังไงครับอาจารย์มันคล้ายๆกับสมัยเวียดนามไหมหรือว่ามันมันโยงใยมากกว่านั้นเยอะเลย
โอ้อันนี้เขาเหนือชั้นกว่าเลยนะเพราะถ้าเราดูจากภาพมาเนี่ย
อืม
แสดงว่ามันมีการสร้างมาเป็นระยะเวลายาวนาน
ไม่ได้ขุดดินอะไรเหมือนกับเวียดนามเหมือนกูจีอย่างนั้นไม่ใช่
แบบใช่ถูกต้องแล้วเดินกันได้สบายเลยเห็นไหมจะเห็นเลยเดินกันได้สบายถ้าจะสวนกันได้เลยขนย้ายอะไรอุปกรณ์แล้วก็มีห้องพักห้องอะไรที่มีภาพจำแรงไอ้จำลองออกมาเนี่ยเราจะเห็นเลยฉะนั้นจริงๆเนี่ยไม่ง่าย
อืม อืม อืม
แล้วถ้าการข่าวกรองไม่ดีเนี่ยลงไปเนี่ยการติดต่อสื่อสารก็มีปัญหาอาวุธที่จะใช้ก็ต้องระมัดระวัง
อืม อืม
ไปสุ่มสี่สุ่มห้าระเบิดก็เดี๋ยวก็ตัวเองก็ติดกับดักด้วย
ครับ
ไปซ้ายไปขวาไม่ถูกตรงเนี้ยแล้วมันเป็นเครือข่ายที่โยงใหญ่และยาวมากอันเนี้ยไม่ใช่เรื่องง่ายทุกคนถึงบอกอ่ะมันจะจบเร็วไหมถ้ายังมีการยุดอยู่แล้วภูมิประเทศยุทธบริเวณเป็นแบบเนี้ย
ครับ มันเคลียร์ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
มันยาวแน่นอน
เอ่อเรามีวันวอเวลานอไหมครับว่าควรจะอพยพหรือว่าควรที่จะพาออกมาได้เมื่อไหร่เพราะดูจากท่าทีของอิสราเอลพอจะวิเคราะห์ได้ไหมครับเพราะว่า มันกลัวจะไปถึงช่วงเก็บกวาดแล้วเรายังเอาคนของเราออกมาไม่ทันนะครับ
ในทางวิเคราะห์เนี่ยผมว่าเชื่อตรงกันหมดอะ ไม่มีใครมีฐานข้อมูลนี้พอ
อืมเราไม่รู้เลยว่า
เพราะว่าใช่ครับเพราะหน่วยปฏิบัติการด่านหน้าคืออิสราเอลเท่านั้น เราเนี่ยได้ในเรื่องของการเจรจากับข่าว เพราะฝ่ายฮามาส ที่ผ่านจากกาตาร์หรืออิหร่านไปก็ตามหรือที่อียิปต์ก็ตามนะก็คือเป็นข่าวเพราะเป็นลักษณะของฝ่ายการเมืองด้วยซ้ำไป
อืม อืม
นะซึ่งฝ่ายปฏิบัติการเนี่ย ก็อาจจะรับฟังทั้งหมดหรือไม่รับฟังทั้งหมดเพราะเขาก็ต้องดูหน้างานของเขาเหมือนกันว่าเขาเผชิญเหตุยังไงสิ่งที่เขาจะต้องใช้ต่อรองแต่ในภาพใหญ่เขาถึงพูดมาไง
อืม
ที่จับไว้สองร้อยกว่าก็ไม่รู้กี่ประเทศกี่ชาติกันเนี่ยนะ
อืม
อ้าวแลกกับ หกพัน
อืม
ปาเลสไตน์ได้ไหม ซึ่งแน่นอนอิสราเอลรับฟังแต่ว่าก็รับฟัง
อืม
นะครับแต่ทุกชาติก็ต้องไปเน้นที่ตัวประกันตัวเอง
เอ๊ะแล้วตัวเลขของเราจริงๆมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เพราะว่าตอนแรกของเรามีเท่านี้
ครับ ใช่ครับ
พอสื่อต่างประเทศมาบอกเท่านี้ท่านนายกก็ไม่ได้บอกนะว่าใช่หรือไม่ใช่แต่บอกว่าไอ้ตัวเลขที่ฝรั่งเขาบอกเนี่ยยังเชื่อไม่ได้
ครับ ใช่ อันเนี้ยตัวเลขเนี่ยคือฝรั่งฉะนั้นเราก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน
อืม
เพราะว่ามันติดต่อสื่อสารกันไม่ได้ไง
อืม
ใช่ไหมเพียงแต่ณตอนนี้เราก็ส่งชื่อเข้าไปฉะนั้นมันมีสองนัยยะเหมือนกันนะบางทีนึกว่าเป็นตัวประกันแต่บางทีอาจจะ สาบสูญไปแล้วก็ได้ก็ไม่มีใครรู้
อืม
ฉะนั้นสถานการณ์ตรงนี้มันถึงน่าเป็นห่วงมันถึงต้องยืนยันนะว่าคนไทยเนี่ยยังไงออกมาก่อนออกมาก่อนแล้วยิ่งช้าเนี่ยการที่จะเคลื่อนย้ายออกมาจะเป็นปัญหาเลยเพราะแน่นอนเมื่อเขาปฏิบัติการภาคพื้นแล้วก็มันจะมีข้อจำกัดหมดเพราะทหารที่เขาจะมาดูแลเขาก็ไปข้างหน้าหมดแล้วมันก็จะเป็นปัญหาหมดแล้วก็การเคลื่อนย้ายไม่ว่าจะทั้งทางอากาศแล้วก็ทางบกก็จะเป็นปัญหาหมด
ถามกลับมาย้อนที่เดิมครับว่ามีบทวิเคราะห์ก็มองกันว่าคราวนี้เนี่ย
ครับ
อิสราเอลอยากจะได้พื้นที่ของฮามาสแล้วแหละก็อยากจะผลักดันพวกปาเลสไตน์ปาเลสไตเนียนเนี่ยไปอยู่ที่อื่น
ครับ
ท่านมองว่ามันเป็นเขาจะจะหนักถึงขนาดนั้นได้ไหมหรือจะบีบให้มันเหลือ
คือณตรงเนี้ย ถ้าเราไล่ประวัติศาสตร์ก่อน ถ้าเราไล่ประวัติศาสตร์เนี่ยทุกทีที่มีการยึดเนี่ยนะ ปาเลสไตน์เสียพื้นที่ไปทุกครั้ง
อืม
ก็ตรงเนี้ยที่ถึงบอกไอ้ที่ติดฉนวนกาซาเขาก็ยังบอกว่าเป็นของเขาไง
ตอนนี้เหมือนเขาเหมือนเขาแบ่งครึ่งบนครึ่งล่างแล้วจะตัดให้เหลือข้างล่าง
ความรู้สึกเขาเนี่ยเขายังบอกเลยที่ติดตรงนั้นมันของเขา
อืม อืม
แต่เขาเอาคืนไม่ได้สักทีนะ
อืม
แล้วที่เราเห็นผ่านมาแต่พี่อาจารย์ว่าลบกันมาสี่ห้าครั้งเนี่ย มันมีแต่เสียพื้นที่ไปโอเคก็ไปเวสต์แบงก์มาอยู่ที่ฉนวนกาซาแต่ตอนเนี้ยถ้าเราดูจากการปฏิบัติการเนี่ย
อืม อืม
จาก เคลียร์ทางเหนือละกดลงมาให้มาอยู่ทางใต้
อืม ได้มาครึ่งหนึ่งแล้วนะได้มาครึ่ง
ณเวลาเนี้ยเท่ากับทางเหนือเนี่ยเท่ากับไปอยู่การยึดครองของอิสราเอลแล้วนะครับแต่ถ้าเราดูจากการสื่อสารในเรื่องของระยะการปฏิบัติการเขาสามระยะเนี่ย
คุมได้หมด
ก็ยังไม่ชัดเจนว่าเขาจะเอาพื้นที่ไหมแต่ชัดเจนว่าระยะที่สองเขากวาด
อืม
ระยะที่สามเนี่ยเขาจะสถาปนาความมั่นคงสถาปนาความมั่นคงหมายความว่าปาเลสไตน์คุณจะอยู่อย่างไรเรื่องของคุณ
อืม
แล้วผมต้องมาออกแบบว่าเอ๊ะแล้วคนอิสราเอลเหมือนกัน จะจะอยู่ยังไงในสถานการณ์ความมั่นคงแบบนี้ตรงนี้ซึ่งเรายังอ่านไม่ออกว่า
อาจจะทำพื้นที่ตรงนี้
อาจจะอยู่ได้เพราะต้องเอาพื้นที่หรืออาจจะอยู่ได้แล้วไม่เอา
พื้นที่นี้เป็นพื้นที่กันชนแล้วค่อยมาแทรกซึมทีหลังหรือจะยังไงก็ตาม
ใช่ แต่ตอนนี้เขาไม่ได้กังวลเรื่องตรงนั้นอยู่แล้วเพราะจริงๆเนี่ยไอ้พื้นที่นั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นเขตปกครองพิเศษในสภาพจำกัดอยู่แล้ว
อืม
เจอรั้วมันมันจำกัดอยู่แล้วโอ้แล้วคนสองล้านกว่าคนไปแออัดเนี่ย อียิปต์มาเสียวที่สุดอะ
อืม
ที่จะถูกไหลเข้าไป
อืม
ฉะนั้นมันเกิดข้อจำกัดอยู่แล้วแล้วมันเป็นพื้นที่ที่จำกัด ไป ออกมาทางบกก็ไม่ได้ข้างหลังก็ติดทะเลก็เป็นข้อจำกัดอยู่แล้วอ่ะมันก็ต้องออกทางใต้ทางเดียว
ก็ออกทางใต้เนี่ย ลาฟา ครับ
นะซึ่งอียิปต์เนี่ยก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน เพราะกลัวว่าถ้าออกมาว่าสมมติอะไรจะเป็นอพยพแล้วผ่านแต่โดยปกติที่ผ่านมามันไม่ค่อยจะผ่านมันออกมาแล้วมันก็กองอยู่ที่อียิปต์ใช่ไหมครับมันก็เป็นปัญหาเพราะฉะนั้นตรงนี้ จะถามว่า เอ๊ะมันจะมีการยึดพื้นทงพื้นที่ไหมแต่ถ้าเราดูจากประวัติศาสตร์นะ รบกันทีไรเนี่ยปาเลสไตน์เสียพื้นที่ทุกทีใช่ครับและตอนนี้ภาพก็ชัดแล้วนะว่าทางเหนือเนี่ยมันถูกเคลียร์ชัดเจนแล้วอ่านั่นแหละแทบจะครึ่งแล้วใช่ครับ
หายทุกที แบ่งครึ่งแล้วก็ได้ไปแล้ว ครับอาจารย์ครับถ้ามองมองอย่างนี้แล้ว ประเทศอาหรับส่งหลายคนบอกว่ารอบนี้ส่งเสียงเงินน้อยเพราะว่าที่ผ่านมาเองเนี่ยไม่เป็นซาอุดิอาระเบียอเมริกันเอยหรือจะเป็นจอร์แดนเอยเนี่ยก็หรือแม้กระทั่งรับรัฐในในอ่าวหลายๆรัฐก็เริ่มที่จะมีสัมพันธ์อันดีกับทางอเมริกามากขึ้นอาจารย์มองยังไงเสียงเสียงเบาไปไหมหรือว่ายังไง
ครับ เสียงส่วนใหญ่ก็ รวมตัวกันในแง่ของมนุษยธรรม
อืม
และความเห็นใจผู้คนที่ตกอยู่ในความสูญเสีย
อ่านี่เหมือนกัน
อันนี้อันนี้เหมือนกันเพราะว่ามีการประชุมกันในทุกอย่าง
เหมือนกัน
อืม
หรือเหมือนกันในแง่ที่จะให้มีการหยุดยิงนะครับส่วนประเทศที่ยืนอยู่ข้างฮามาสจริงๆแต่ยังไม่ลงมือกันก็คืออิหร่านแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือเลบานอนแต่เลบานอนทำในแง่ของขบวนการฮิสบุลลอฮ์
อืม อิหร่าน อืม ฮิสบุลลอฮ์ ครับ
และฮิสบุลลอฮ์ก็ทำต่อเนื่อง
อืม
ด้วยเหตุผลบางอย่างก็คือเหตุผลในแง่ของ การที่อิสราเอลไปยึดเอาฟาร์มที่ว่าชิบ้าฟาร์มไว้
อืม
กรณีหนึ่งกับกรณีที่ มีความขัดแย้งอยู่ตลอดในพื้นที่นี้อยู่แล้วนะครับระหว่างเลบานอนเพราะว่าอิสราเอลเคยเข้าไป แต่ที่เป็นประวัติศาสตร์สำคัญก็คือ
อืม
เคยเข้าไปภาคพื้นดินแล้วถูกฮิสบุลลอฮ์โต้กลับมาจนกระทั่งหนังสือพิมพ์ฝรั่งบอกว่า อิสราเอลพ่ายแพ้ให้กับฮิสบุลลอฮ์
ใช่ครับเป็นพื้นที่เดียวนะ
นะฮะ เป็น
อืม
ที่อิสราเอลยึดไม่ได้
พื้นที่เดียวที่ประวัติศาสตร์การต่อสู้หลังจากปีหนึ่งเก้าหกเจ็ดเนี่ยมีที่นี่ที่เดียวแ
ที่เดียว
อืม
ต่ผมอยากจะย้อนกลับไปนิดนึงเรื่องแรงแรงงานไทย
อืม
คือครั้งหนึ่งผมไปเยือนที่เวสต์แบงก์
ครับ
พี่น้องที่นั่นนะครับบอกว่าช่วยบอกคนไทยด้วยว่าอย่ามาแย่งงานเราทำ
อ
อันนี้คือคำที่จำได้เพราะว่าตอนนั้นผมไปกับอาจารย์ไกรศักดิ์ชุนหวัน
ื ม
อืม
นะฮะสวไทยที่ไปเยือนอิสราเอลแล้วก็ ข้ามจาก จอร์แดนแอลันบินบิชนะฮะ
อืม
ไป
อืม
เยี่ยมชาวปาเลสไตน์ด้วย
ปาเลสไตน์
อันนี้ก็เป็นภาพที่เป็นเรื่องจริงนะครับว่าความรู้สึกของคนไทยที่ไปทำงานในนั้นน่ะมีความรู้สึกต่อคนปาเลสไตน์ที่อยู่ในอิสราเอล
อืม
ด้วยว่าเขาไม่มีงานทำเพราะคนไทยมาแย่งงานครับ
ถ้าผมผมเคยเห็นบรรยากาศแบบนี้นะผมเคยเข้าไปทางอิรักมันมีอารูไวเชตที่ติดอยู่กับทางจอร์แดนกัน
อืม
ครับ
อยู่ตรงนั้นก็คือว่า
ครับครับ
มีคนปาเลสไตน์ที่ไร้งานไร้ที่พักอยู่ใน shelter ยังคงอยู่เต็มไปหมด
ใช่
ส่วนหนึ่งก็คือ เขามองว่าเราไปแย่งงานเขาทำ
ใช่
ใช่อันนี้อันนี้จากปากคำของเขาเองที่บอกกับคณะผู้ไปเยือนนะฮะ
อืมอืมอืม
อืม
ครับ
เพราะตอนนั้นเราก็เยือนทั้งอิสราเอลด้วยทั้งดินแดนที่อิสราเอล
อืม
ยึดครองอยู่ด้วย
แต่ที่ประเด็นที่อาจารย์บอกก็คือว่าพอคนไทยไปอยู่ที่แถวนั้น คนคนอิสราเอลเขาโอเคมาศึกษามาทำงานแต่คนปาเลสไตน์ในเฟซแบงก์ในอะไรเขาไม่โอเคแล้วเราควรจะต้องยังไงให้มันพอดีครับอาจารย์
อ๋อใช่ใช่ โอเคอันอันนี้ผมว่ามีความสำคัญนะครับเพราะว่ามันเป็นชีวิตของเขาที่จะอยู่ได้นะฮะถ้าไม่มีงานทำลำบากเพราะชาวปาเลสไตน์เนี่ยคือในความเป็นจริง
อืม มันชนชั้นที่ต้องใช้งานอะถ้าอยู่ในอิสราเอล
เอ่อเขาเขาเขายากลำบากมากว่าถ้าอยู่ในเอ่ออยู่ในกาซาเขาก็ถูกปิดกั้นทั้งทางบกทาง
อืม
อืม
ทะเลทางอากาศ
อืม
ที่เรียกกันว่าเป็นคุกเปิดโลกนะ <laughs> ก็คือเอ่อทุกคนเข้าใจเรื่องนี้
อืม
นะครับแต่ความเป็นจริงอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า อุโมงค์ของเขาเนี่ยมีความสำคัญนะครับเพราะว่าอุโมงค์เนี่ยใช้ผ่านสินค้ามาสิบหกปีแล้ว
อืม
อืม
ดังนั้นท่ามกลางสิ่งที่เราเรียกว่าคนเหล่านี้ไม่มีทางออกทางหรือมีราฟาอย่างเดียวเนี่ยความเป็นจริงเขามีช่องทางเล็กช่องทางน้อย
อืม
ให้เขาอยู่ได้ด้วยนะฮะจำนวนหนึ่งแต่ว่าภาพใหญ่คือถูกปิดกั้นหมดนะฮะอันนั้นในประชาชนทั่วไป
อืม
อย่างนั้นคิดว่าการไปทำงานของคนไทยเนี่ยควรจะนึกถึงชาวปาเลสไตน์ที่อยู่ในดินแดนต่างๆซึ่งเราไปทำงานด้วยนะครับว่าอนาคตเราจะพิจารณาอย่างไรนะครับ
ไม่ได้ปิดกั้นแต่ว่าต้องรู้ว่ามันมีเคมีความรู้สึกในใจที่มันมีค้างอยู่ว่าเหมือนกับเรา
ครับ
อืม
ไปแย่งงานเขาทำ
ใช่
ครับอันนี้อันนี้คือจากปากคำของคนที่นั่นเองครับ
ครับ
อืม
เมื่อหลายปีก่อนครับ
ครับท่านภราดรมองยังไงครับเพราะว่านี่นี่คือตลาดแรงงานใหญ่
ครับ ตรงนี้แหละไอ้ความยุ่งยากเนี่ย
โจทย์มันยาก จะบอกไม่ให้ไปก็ไม่ได้
มัน ก็มันอยู่ที่นายจ้างด้วยไง มันไม่ใช่ขึ้นกับเราเป็นลูกจ้างนะ คือนายจ้างอิสราเอลอ่ะ
เขาก็ happy กับคนเราของเราจริง
อ่าถ้าอิสราเอลเขา แบ่งสัดส่วนซะหน่อยอันเนี้ยแต่ถ้าเป็นแบบที่อาจารย์พูดเราเองเนี่ยก็ควรจะต้องมีการพูดคุยกันกับฝ่ายนายจ้างเหมือนกันว่าอาจจะแบ่งสัดส่วนกันยังไงอะนะ
คนท้องที่บ้าง
ร้อยหนึ่งคนไทยเท่าไหร่อ่า
อ่า
คนปาเลสไตน์เท่าไหร่เพราะอันเนี้ย มันจะเกิดความลงตัวคือปลอดภัยด้วยกันทุกฝ่ายผลงานผลผลิตก็เท่ากันแต่ต้องยอมรับในพื้นฐานนะนะเรื่องงานการเกษตรเนี่ยคนไทยมันมี มันเหมือนเกิดมาเพื่อเออมีทักษะตรงเนี้ยซึ่งจะไปตรงไหนก็ได้และตรงเนี้ยเราจะสังเกตอะถ้าพวกที่ไปทำงานต่างประเทศที่ไปอิสราเอลตอนเนี้ยพอกลับมาไทยเนี่ยก็จะนึกถึงอิสราเอลอีกอะหรือถ้าไม่นึกถึงอิสราเอลก็ไปนึกถึงออสเตรเลียนึกถึงเกาหลีซึ่งก็ไปทำเรื่องเกษตรอีกอยู่นั่นเองนะเห็นไหม
มีทักษะ อืม
เพราะว่ารายได้นั่นแหละ มันต่างกันมหาศาลครับ
ท่านภราดรบอกบอก ขอขอความเห็นท่านหน่อยเพราะว่า
อืม
รัฐบาลนายกก็พยายามที่จะสื่อสารใครอยู่ที่นั่นกลับมาเถอะกลับมาเถอะแต่ผมก็เคยคุยกับคนที่อยู่ที่นู่นเขาบอกถ้าเขาอยู่ไกลจากจุดที่อันตรายเขาก็ไม่อยากกลับแต่ทีนี้
ครับ ครับ นี่ล่ะ มันชัดเจนไงถ้าไอ้คนส่วนที่ติดกับกาซาเนี่ยอันนั้นต้องต้องกลับอยู่แล้วอยู่ไม่ได้
เออเออ
กับติดกับเลบานอนทางเหนือก็ต้องต้องกลับแต่ไอ้พวกที่อยู่กลางๆอ่ะมาใกล้เทลอาวีฟหรือเยรูซาเล็มเนี่ยอ่ะ
อืม เขาไม่กลับหรอก
ใช่ไหมเขาก็เขามีความรู้สึกใช่ไหมฮะเพราะว่ามันแตกต่างกันนี่
งานงานเขายังมีอะไรมี อืม
ไอ้ของเราเนี่ยวันละสามร้อยไอ้นั่นมันชั่วโมงละสามร้อยบาทอย่างเงี้ยถ้าเทียบมันใกล้ๆสูสีกัน
อืม เขาก็พร้อมเสี่ยง
อ่าเราที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราถามส่วนใหญ่คนงานเนี่ยจะได้อยู่ประมาณ หกถึงแปดหมื่นทั้งนั้นนะ
เออเออ
แล้วฉะนั้นถึงแม้การจะกู้หนี้ยืมสินที่ไปเนี่ยเขาบอกท่านครับสามเดือนผมใช้หนี้หมดแล้ว
อืม
สี่เดือนผมใช้หนี้หมดแต่ที่ผมอยู่เนี่ยเพราะสัญญาก็ยาว
อืม
ผมก็ออกแบบวางแผนชีวิตได้ชัด
อืม
ส่งมาสร้างบ้าน
อืม
ผ่อนรถส่งลูกเรียนคือมันออกแบบชีวิตได้เลยเพราะว่าสัญญามันสามปีห้าปีเออมันชัดเจน
รู้แล้วว่าอยู่ห้าปีแล้วก็ได้อะไร อืม
และไอ้หนี้ที่จะกู้ในชั้นต้นที่ไปและพอดีเนี่ยมันไปช่องทางแบบรัฐต่อรัฐด้วยไงรัฐบาลต่อรัฐบาล
อืม
ฉะนั้นค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างลงตัวและเห็นได้ชัดเจน เขาก็มองว่าโอ้สี่เดือนผมใช้หนี้หมด แล้วที่อยู่ผมปะตรงเนี้ยมันเลยเป็นความยากมากแล้วเราเห็นเลยนะ ชัดเจนเลยนะสามหมื่น กลับมา แปดพัน เพิ่งกลับมาได้จริง ห้าพัน กว่าถึง หกพัน และไอ้ที่บอกว่าไอ้สองสามพันจะปั๊บเนี่ยเริ่มลังเลอีกแล้วนะ
อืม
เริ่มลังเลดีเลยกลับ อีก
อืม
เนี่ยต้นอาทิตย์ว่าจะครบเนี่ยอาจจะไม่ครบแล้วเพราะว่า
เครื่องบินไม่เต็มลำแล้ว
เริ่มมีเริ่มมีแจ้งมาว่าอยู่ต่อแล้วและประกอบกับตอนนี้ทางฝ่ายนู้นก็เริ่มมีค่าตอบแทน
อืม
เพิ่มเติมอีกเอาอีกโอ้โหแล้วมัน
จูงใจ
คือมันต่างกันมากอะถ้ามันต่างกันสักแบบ อ่าไม่ถึง
แต่เราก็ต้องไปไปเสนอเงื่อนไขให้เขาให้เขาดูแลคนของเราด้วยเงื่อนไขอะไรบางอย่างเพิ่มมากขึ้นไหม
ใช่ครับ อ่าเนี่ยแหละครับเพราะโดยพื้นฐานของอิสราเอลเนี่ยการที่ดูแล ในเรื่องความปลอดภัยของของคนที่ไปในประเทศเขาเนี่ยเขาเต็มที่อยู่แล้วนะ
ทุกคนรู้
ไม่ได้ต่างกับคนเขาอ่ะ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าเขาถือว่าแน่นอนพวกนี้มาทำมาหากินเพื่อของพวกเขาพวกเขา มันไปอีกระดับหนึ่งในการทำงาน
ครับ
แล้วก็ในฝ่ายป้องกันประเทศเขาก็เป็นเรื่องของเขาเต็มที่ฉะนั้นตรงเนี้ยเขาถือว่าเขาดูแลได้
ครับ
และโดยส่วนใหญ่แล้วคนไทยก็จะ happy กับนายจ้างนะมีส่วนน้อยที่นายจ้างเป็นปัญหาแต่ถ้าฟังแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเป็นปัญหาครับ
อืม ครับอาจารย์ครับกลับมาที่ตัวประกันของเราที่อยู่ที่นู่นอาจารย์เชื่อว่า เมื่อไหร่เราจะมีข่าวดีเพราะเราเราได้ยินจากฝ่ายบริหารหลายครั้งแล้วว่าจะมีข่าวดีจะมีข่าวดีแต่เรายังไม่เห็นสักทีเนี่ยเอาจริงๆมาแล้วสักประมาณเมื่อไหร่อาจารย์
เอาเป็นว่าข่าวดีเนี่ยทันทีที่มีการพูดคุยเราได้ข่าวดีตลอด
อืม
<laughs> เรายังไม่เคยได้ข่าวว่า
แต่เรายังไม่เห็นหลักฐานที่เป็นครับ
จะไม่ปล่อยจะไม่อะไรจะกักไว้นะครับแต่ก็อย่างที่พูดไว้นะครับว่าเรายังตราบใดที่ยังไม่มีการปล่อยตัวออกมาให้ชัดเจนหรือว่ามีมาตรการการปล่อยว่าจะออกมาอย่างไรเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องที่
อืม
wait and see นะ
ครับ
ครับแต่ว่าอยากจะ add up นิดนึงนะครับว่า
ครับ
ความจริงคนไทยไม่ได้ทำงานอยู่ที่อิสราเอลอย่างเดียวนะถ้าเราไปบาห์เรน
อืม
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 ไปกาตาร์ไปยู
อืม
เอ อี ก็คนไทยอยู่นะฮะ
อืม
งั้นก็ทางเลือกสำหรับคนไทยแต่ไม่รู้ว่าเงินเดือนมันจะมากเท่าอิสราเอลหรือเปล่านะแต่พูดง่ายๆว่าทางเลือกสำหรับตะวันออกกลางโดยเฉพาะหลังจากความสัมพันธ์
อืม
เราฟื้นแล้ว
ที่ฟื้นแล้วเนี่ยนะมันมีทางไป
อืม
อยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเผื่อว่า
จะไปซาอุดีจะไปที่ไหนก็ตาม
พี่น้องที่กลับมา ครับอันนี้อันนี้ ทัศนคติของโลกอาหรับที่มีต่อคนไทยนั้นเป็นไปในทางที่ยอดเยี่ยมมากนะเพราะว่าเขาชอบแรงงานไทยตั้งแต่สมัยที่ไปซาอุแล้วงั้นการที่คนงานไทยไม่ได้ไปซาอุมายาวนานนั้นเนื่องมาจากความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไปนั้นทางนายจ้างเนี่ยเขาโหยหาคนไทยนะเพราะว่าคนไทยนั้นเป็น ไม่ใช่ skilled labor อย่างเดียวแต่มี
อืม
service mind ที่ดีครับครับ
ครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ครับขอบพระคุณ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เป็นอย่างสูงครับ
สวัสดีครับอาจารย์
เราก็หวังนะครับว่าสิ่งที่เราได้ยินข่าวดีมาตลอดต่อเนื่องท้ายที่สุดจะเห็น หลักฐานที่ชัดเจนว่าคนไทยได้รับการปล่อยตัวมากไปกว่านี้คือการภาวนาการส่งแรงกายแรงใจเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่อยากให้เกิดโดยเร็วที่สุดท่ามกลางระยะที่สองของอิสราเอลที่บุกพื้นที่ของฮามาสวันนี้ผมและอาจารย์ทั้งสองท่านลานะครับสวัสดีครับ